โอเคครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับนะอยู่ผมฟองนั่นเองนะซึ่งในส่วนของวันนี้เรามากันในแบบ Universal Time กันอีกแล้วนะครับนะซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวในส่วนของ Gaster นั่นเองก็เอ่อในส่วนของวิธีการทำนะครับนะก็ใช้หัวใจทั้งหมดเจ็ดดวงนั่นเองนะผมคงขึ้นภาพให้หมดไม่ได้นะผมหาภาพไม่ได้นะประมาณนั้นเลยนะแต่ว่าเวลาทำแล้วจะได้หน้ากากอันนี้มาเนาะผมคงขึ้นภาพนี้ให้ได้นะครับนะ อืมประมาณนี้แล้วกันนะก็จะมีสีตามนี้เลยเนาะตามมือตัวนี้จะเป็นสีแดงนะครับมันสีประมาณ
Okay.
สัตว์ไอ้ลูกแก๊งบังไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งเอ้ยแก๊งบก แก๊งแม่งยีเนียสสัตว์เลยเวลาเรามีหัวใจทั้งหมดเจ็ดดวงนะครับนะให้ วาร์ปมาเลยนะ นี่ประมาณนี้นะครับนะให้มาคุยกับ Gaster นี่ตรงนี้เนาะก็จะได้หน้ากากมานั่นเองนะซึ่งก็ทำค่อนข้างผมว่ามันก็เฉยๆนะเออถ้าเทียบกับตัวอื่นแล้วนะมันก็ยังค่อนข้างเฉยๆนะครับนะแต่ว่า พี วี พี ค่อนข้างโหดเลยนะตัวนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะโอเคเดี๋ยวผมมารีวิวกันก่อนเดี๋ยวเรามารีวิวในส่วนของมือแรกนะครับนะซึ่งเอ่อมือแรกจะเป็นมือสีเขียวโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของมือแรกนะครับนะมือแรกจะเป็นการใช้เวลาเราคลิกซ้ายจะเป็นการฮิวให้คนอื่นเนาะประมาณนี้เลยนะครับนะอ่าเดี๋ยวเราลองดูกันอีกรอบหนึ่งเนาะ
Okay.
cooldown ประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของการคลิกซ้ายนั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการกด R นะครับนะกด R จะเป็นการฮิวให้ตัวเองนั่นเองนะก็ประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวเราดูกันอีกรอบหนึ่ง อ่าประมาณนี้เลยนะครับนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการกด X กันดีกว่านะ กด X จะเป็นการเปิดโล่นะครับนะรับ damage ตีมาตีมาก็สามารถรับได้ นิดนึงนะครับนะก็แต่ว่ารับได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะก็แต่ก็พอสมควรนะประมาณ สามสี่ร้อย damage นะครับนะก็ถือว่าเยอะอยู่นะเออก็เยอะแหละเออสามสี่ร้อย damage มันก็เยอะแหละ โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของมือสีแดงกันบ้างดีกว่านะครับนะจะเป็นมือของคาร่านั่นเองนะ ก็เป็นหัวใจของคาร่านะครับนะซึ่งน่าจะหายากที่สุดแล้วเนาะที่เราต้องทำมันนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการคลิกซ้ายคลิกซ้ายจะเป็นการปล่อยคลื่น คลื่นมีดของคาร่ามันจะเป็นคลื่นสีแดงออกไปนะครับนะ damage หนึ่งร้อยแล้วก็ประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการกด R กด R จะเป็นการปล่อยคลื่นออกไปสามคลื่นนะครับนะเรียกว่าคลื่นแล้วกันนะคลื่นดาบเนาะ ประมาณนี้เลยเนาะสามร้อยนั่นเองนะสามร้อย damage ถ้าโดนหมดทุกอันนะก็ค่อนข้างแรงแรงมากแรงแรงแรงจริงๆแรงแรงแรง ก็ทะลุ ทะลุโล่อมตะด้วยเนาะแหมมีไปทำไมว่าโล่อมตะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของมือสีเหลืองกันดีกว่ามันเป็นสีสีนะแต่ผมจำอันนี้น่าจะสีเหลืองนะอันนี้สีส้มมาอันนี้น่าจะสีเหลืองแหละถูกแล้วนะครับนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของมือสีเหลืองสีเหลืองจะเป็นการยิง
Okay.
คลิกซ้ายจะเป็นการยิงลูกเล็กๆออกไปข้างหน้านะเป็นเม็ดๆเนาะ อ่าประมาณนี้เลยนะครับนั่นในส่วนของการคลิกซ้ายนั่นเองนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการกด R กด R จะเป็นการยิงลูกเล็กๆแบบน้อยลงใช่แต่ว่า damage แรงขึ้นเมื่อกี้นี้ damage ลูกละยี่สิบนะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราลองดูการกด R แล้วกันนะ damage หนึ่งร้อยนะครับนะยิงออกไปประมาณสามนัดนั่นเองนะ damage ก็สามร้อยนั่นเองนะถ้าโดนหมดนะสามสี่ร้อยนะครับนะส่วนการคลิกซ้ายผมนี่นับไม่ได้นะผมนับไม่ถูกเนาะก็ ประมาณนี้เลยนะครับนั่นในส่วนของการกดคลิกซ้ายก็ R ประมาณนี้เลยเนาะในส่วนของมือสีเหลืองนั่นเองนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของมือสีส้มสีส้มจะเป็นการวางกับดักระเบิดนะครับนะ
ว้าว
ก็จะเป็นการวางระเบิดเนาะเป็นระเบิดลูกเล็กๆนะครับนะซึ่ง damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่จะวางค่อนข้างเยอะนะเน้นเน้นทำ knockback ก็แล้วกันนะเออ knockback กระเด็นไปข้างหลัง ให้มันกระเด็นกระเด็นนะครับนะให้มันกระเด็นกระเด็นนะ knockback นะ damage ถ้าโดนทุกลูกก็จริงๆมันก็ค่อนข้างเจ็บอยู่นะแต่ว่ามันก็เฉยๆนะเออ damage มันค่อนข้างเฉยๆเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการกด R นะครับนะกด R จะเป็นการวางระเบิดลูกใหญ่เนาะ ประมาณนี้เลยนะครับนะ nuke เหมือนระเบิดนิวเคลียร์เลยชื่อ nuke ก็เป็นการวางระเบิดลูกใหญ่นะครับ damage แรงขึ้นกว่าเดิมค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะเลยนะครับนะแล้วก็สามารถโดนได้ค่อนข้างง่ายเนาะวงมันค่อนข้างกะมันค่อน ค่อนข้างกว้างนะครับลิ้นพันลิ้นพัน โอเคเดี๋ยวเรามาดูกดการกด R อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวลองดู damage โอ้โหครึ่งหลอดลดไปเท่าไหร่อ่ะ
สองร้อยห้าสิบ
โอเค damage สองร้อยห้าสิบนะครับนะ ก็เรียกได้ว่าแรงเวอร์ <laughs> แรงสุดๆเลยโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของมือน้ำเงินดีกว่านะมือน้ำเงินจะเป็นการยิงดาวกระจายนะครับนะประมาณนี้เลยเนาะ เนี่ยการจะเป็นยิงดาวกระจายหรือว่ากงจักรผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะอันนี้ขอโทษนะน่าจะเป็นกงจักรนะใช่ใช่น่าจะเป็นกงจักรนะครับนะ ก็ประมาณนี้เลยเนาะในส่วนของการคลิกซ้าย อาจจะติดตามด้วยเนาะประมาณนี้นะครับนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการกด R กด R จะเป็นการยิงที่เยอะกว่าเดิมแต่ damage จะน้อยลงนะเหลือยี่สิบนั่นเองนะแต่ว่ายังติดตามเหมือนเดิมนะครับนะเป็นดาวกระจายกงจักรติดตามนั่นเองนะซึ่ง อืม มันน่าจะยิงไปหกอันนะตามชื่อนะ ประมาณนี้เลยนะครับนะ damage ค่อนข้างแรงนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของมือสีฟ้ากันดีกว่านะครับนะผมอาจจะรีวิวช้ากว่าชาวบ้านเขานิดนึงนะ เพราะว่าเอ่อเมื่อวานผมไม่ได้อัดคลิปเนาะก็วันนี้มาอัดแทนแล้วกันนะเดี๋ยวผมลงให้สองคลิปแล้วกันเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของมือสีฟ้านะครับนะมือสีฟ้าจะเป็นการคลิกซ้ายจะเป็นการเอาเชือกพุ่งไปข้างหน้านะครับนะประมาณนี้เลยนะตามเมาส์เราอะ เดี๋ยวผมลองเอาเมาส์ไว้ประมาณตรงนี้อ่าประมาณนี้เลยนะครับนะแต่ว่าอาจจะพุ่งไปได้ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ในส่วนของการกด R กด R จะเป็นการดึงศัตรูมานั่นเองนะไม่ต้องไม่เราเราไม่จำเป็นต้องหันเมาส์ให้ตรงนะครับนะมันเป็นการล็อกเป้าให้อัตโนมัติเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับนะทำ damage ด้วยนิดๆหน่อยๆเนาะ เสียเลือดมั้ยเสียเลือดเท่าไหร่
เสียอ่า สิบ สิบหรือสิบห้าเนี่ยแหละ แล้วสิบห้า
โอเคประมาณ ประมาณสิบห้านะครับนะถ้าจำไม่ผิดผมก็เท่าที่ผมจำได้ผมก็เคยโดนนะสิบห้านะประมาณนั้นเนาะ โอเคก็จบแล้วนะในส่วนของมือสีฟ้าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของมือสีม่วงกันดีกว่าเนาะ มือสีม่วงจะเป็นการยิงเลเซอร์นะครับนะเลเซอร์ออกไปหนึ่ง คลิกซ้ายจะเป็นการยิงเลเซอร์ประมาณนี้เลยนะครับ damage น่าจะประมาณเท่าไหร่หนึ่งร้อย อืมรีเลือดไปเลยแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการ กด R กันดีกว่านะครับนะ ก็กด R จะเป็นการยิงแบบรัวๆนั่นเองนะ ยิงแบบสามครั้ง ประมาณนี้เลยนะครับนะ Three Laser ดูชื่อดิอย่างจริงไง ประมาณนี้เลยนะครับนะ แต่เลเซอร์มันยิงค่อนข้างยากนะผมว่า อ่ะก็ประมาณนี้เลยนะครับนั่นในส่วนของการกดคลิกซ้ายนั่นเองกับกด R นั่นเองนะก็มือสีม่วงก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการกด G กดเก็บท่ากันดีกว่านะ โอ้ประมาณนี้พอแล้วพอแล้วนานแล้วไอ้เหี้ยนานนานเกินไปแล้วเออก็ประมาณนี้เลยนะครับนั่นในส่วนของ Gaster นั่นเองนะก็คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้เร็วนั่นเองนะหมดเร็วไง skill Gaster หมดเร็วไงก็ในส่วนของวิธีการเรียกไม่ใช่การกด Q นะครับนะกด Q กับ E จะเป็นการสลับมือนั่นเองนะอันนี้ผมลืมบอกไปเลยขอโทษด้วยเนาะก็ในส่วนของการเรียกให้การกด Z นั่นเองนะ อ่ะ แล้วก็กด C จะมี skill หนึ่งลืมลืมลืมอันนี้ลืมจริงก็กด C นะครับน่าจะเป็นการ warp ประมาณนี้เลยแล้วกันนะก็กด C เป็นการ warp ประมาณนี้เลยนะครับนะก็ถือว่าค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งนะไม่ได้ถือว่าแย่เท่าไหร่ cooldown เร็วมากเร็วแบบเร็วเวอร์จริงๆนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวถัดไปกันดีกว่าเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Silver Chariot นะครับนะซึ่งตัวนี้ผมอาจจะต้องเบาเสียงเกมลงนิดนึงนะก็คือแบบเบาแบบเสียงเอฟเฟกต์ลงนะครับนะเพราะว่ามันมีเพลงนั่นเองนะ แต่ว่าเพลงมันไม่โดนลิขสิทธิ์หรอกผมเคยใช้อยู่โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการกด E กด E จะเป็นการต่อยหมัดรัว เคยโดนเคาน์เตอร์ ก็เป็นการต่อยหมัดรัวก็ใช้ Arrow Barrage ก็เป็นการใช้ Arrow แทงนั่นเองนะก็แทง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  ที่จะโดนเคาน์เตอร์เลยก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการกด R กันดีกว่าเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการกด R นะครับนะกด R จะเป็นหมัดหนัก อือประมาณนี้เอง damage ทั้งหมดห้าสิบ strong punch เลือดมีหนึ่งพันห้าสิบนะค่อนข้างอึดเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการกด R กันอีกรอบหนึ่งนะครับนะ เออประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของการกด R นั่นเองนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการกด E เอ้ยกด T กด T กด T เป็นการ ระเบิดนิดนึงนะก็คือเป็นการระเบิดนะครับนะก็รัศมีค่อนข้างใช้ได้อยู่ไม่ได้แย่ ประมาณนี้เนาะเออก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่เนาะก็ถือว่าแรงนะแต่เอ้ยก็ถือว่าก็ถือว่ากว้างนะครับแต่ไม่ถือว่าแรงเท่าไหร่นะมีแค่หกสิบเองนะโอเคเดี๋ยวเรามาดู skill highlight กันดีกว่านะ skill ที่อ่าแรงแรงที่สุดแล้วเออแรงที่สุดแล้วนะครับ skill Y นั่นเองนะ ประมาณนี้เลยนะครับนะก็เป็นการปา arrow ไปสามสามอันนั่นเองนะ อ่าประมาณนี้เนาะสามนัดเงี้ยวไปแล้วนะครับนะก็ถ้าโดนทุกนัดผมบอกเลยว่าเจ็บจี๊ดเลยก็คือถึงตายเลยนะครับนะ ก็คือแรงมากแรงมากในส่วนของถ้า skill นี้เป็น skill ที่แรงที่สุดเท่า Silver Chariot จะมีได้แล้วเนาะ อ่าประมาณนี้นะครับนะทะลุบล็อกด้วยนะ Silver Chariot ไม่สามารถกดบล็อกได้นั่นเองนะก็ประมาณประมาณนี้เลยนะครับนั่นในส่วนของ skill Y นั่นเองนะก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill F กันดีกว่า โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill F นะครับนะ skill F จะเป็นการทำให้หลับนั่นเองนะก็คือ ล้มนั่นแหละหลับนะครับนะหลับแล้วก็จะกลิ้งล้มลงไปนะครับนะก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ อืมก็ ประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของ skill F นั่นเองนะ Soul Attack ก็ประมาณนี้เลยนะครับน่าจะทำให้หลับนั่นเองนะในส่วนของ skill F นะครับนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนการกด G คือมันเป็นเพลงอยู่แล้วอ่ะอ้าวอ้าวกด G กด G ปิดเพลงได้เหรอเฮ้ยเจ๋งเหรอเฮ้ยนี่เพิ่งรู้เนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับในส่วนการกด G ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการกด Z กด Z จะเป็นการวิ่งนะครับนะวิ่งชนได้ด้วยนะ ประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของการกด Z เรายืนนิ่งๆอ่ะแต่เรากด Z อยู่นะครับนะก็จะโดนประมาณนี้ โดนแม่งเหมือนเปิด hack ไอ้เหี้ย อารมณ์เหมือนทุกคนเปิด hack อยู่ครับประมาณนั้นเลยเนาะในส่วนของ Silver Chariot Requiem นั่นเองนะ กด C ก็เป็นการพุ่งเนาะ ก็ประมาณนี้เลยก็หมดแล้วนะครับ skill ก็คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ในส่วนของเลือดก็ S S S บวกกันเลยทีเดียวนะครับนะ damage ค่อนข้างเฉยๆเนาะลืมให้ดู stat ขอโทษด้วยแล้วกันนะ ก็หมดแล้วนะครับในส่วนของ Silver Chariot คลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ชอบก็ลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะผมไปแล้ววันนี้บ๊ายบายครับผม